วันหยุดอีกหนึ่งวันที่เป็นวันเย็นสั้นๆ ก็คลิปก็จะทำไปตามวิถีชีวิตนะครับ story ตื่นขึ้นมาไม่ได้มีอะไรมาก ไปซักผ้านะครับเอาผ้าไปซักที่ปั๊มร้านเดิมนะก็เคยถ่ายไปแล้ว <laughs> อยากรู้ว่าไปซักที่ไหน ไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ออโต้นะครับที่ปั๊มคาเทคกระทู้แหละฮะ ลูกค้าช่วงหลังๆผมเห็นลูกค้ามาใช้กันเยอะนะครับ มาซักกันเยอะปั๊มนี้ ผมว่ามีปัจจัยนะหนึ่งคืออยู่ในปั๊ม สองห้องน้ำห้องท่า ถ้าเกิดใครปวดท้องอะไรขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำปวดหนักปวดเบาวิ่งเข้าปั๊มได้ สามมีร้าน KFC อยู่ใกล้ๆ หิวก็กินนั่งรอเข้าปั๊มโน่นนี่นั่น ผมว่ามันสะดวกอะเพราะถ้าร้านเป็นร้าน ผมไม่แน่ใจว่าร้านซักผ้าตัวมาทั่วไปเนี่ยมันมีห้องน้ำหรือเปล่า แต่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ปั๊ม มันอยู่ติดปั๊มเลยล่ะไม่ใช่ใกล้ปั๊มติดเลย นะอยู่ในโซนของบริเวณปั๊มมันเลยทำให้สะดวกมันผมปัจจัยหนึ่งถ้าเกิดว่าเรานั่งรออยู่เราปวดท้องอะไรต้องมาปุ๊บวิ่งเข้าปั๊มได้เลย ห้องน้ำปั๊มมันเป็นปั๊มใหม่มันเลยสะอาดอยู่นะครับคาเทค ซักผ้าเสร็จเอาอีกแล้วหิว ผมสายเดิม ตอนนี้ไปไหนไม่ได้มากนะครับ จะพามอเตอร์ไซค์ไปโน่นไปนี่ก็ลำบากโน่นนี่นั่นนะครับ ผมเลย จัดอีกแล้วนะครับ ผมจะผัดกะเพรา นะเอาที่บ้านอีกแล้วกะเพราของผมก็ปลาหมึก นะครับไปซื้อปลาหมึกมาครึ่งกิโล ร้อยนิดนิด110 บาทนะกิโล220ตัวใหญ่ๆยักษ์หกตัวนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว มีหนวดพร้อมนะครับ เดี๋ยวผัดกะเพราแบบ ผมชอบกะเพราปลาหมึกมาก เก็มด้วยครับตัวใหญ่ ใหญ่เป้งใหญ่เป้งด้วยความที่ผมชอบกะเพรา โอเคระหว่างที่ทำเตรียมเครื่องเตรียมไรหุงข้าวนะครับ ไม่ได้ซื้อข้าวมีข้าวเหลืออยู่ครับผม มีข้าวเหลืออยู่ น้ำที่นี่มันออกน้อยๆหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าน้ำไม่ได้เสียบปั๊มให้ไหลแต่ถ้าเสียบปั๊มก็จะแรงหน่อย เวลามีของอุปกรณ์อะไรพร้อมนะท่านนะมันสะดวกต่อการทำนะ คือคุณมีเตาผมอะใช้ตัวเตานี้ไม่ได้เอากระป๋องครับแก๊สกระป๋องอะสะดวกที่สุดสำหรับผมไม่ต่อตัวโน้นตัวนี้วุ่นวาย นะครับเพราะว่ามันสะดวกในการเคลื่อนย้ายเวลาทำ โน่นนี่นั่น นะครับ จัดการไปเลย เพราะว่าเราทำอาหารกินเยอะก็จริงนะครับแต่ผมไม่ได้ทำบ่อยถึงขนาดทริปไปเที่ยวมันห่างๆกันนะฮะมันไม่ได้ติดต่อกันตลอด ไปซาวข้าวกันข้าวตรงนี้ทำความสะอาดมาแล้วเนี่ย แล้วก็เนี่ยเอาเดี๋ยวเอาน้ำซาวข้าว ล้างปลาหมึกด้วย ผมไม่ได้หุงมาพักใหญ่แล้วนะ หลายเดือนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้กัน นึ่งเลยพอมันนึ่งฮะ ยังไงก็ตัวหม้อขออย่าดิบ โอเค อ่ะตัวนี้เรียบร้อยนึ่งไปว่าการทำอาหารมันไม่ได้เกี่ยวว่า ทำผิดทำถูกอะไรแล้ว คุณอยากกินแบบไหนทำไปเลยเหมือนผมเนี่ยผมไม่ลอกออกนะครับตัวนี้ ผมชอบกินอ่ะ นะไม่ต้องลอกไอ้ขาวเพราะว่าเราไม่ได้เป็นร้านอาหาร ง่ายๆ ปีกตัวนี้ผมชอบถอดออกมา ผมว่ามันกรุบกรุบดี ปีกปลาหมึกเนี่ย ครับทั้งอันเลยผัดเคี้ยวกรุบกรุบความรู้ นะครับ ถอดไส้ของเขาออกมาเอาขี้เขาออกนะเอาขี้เอาปลาหมึกเขาออกโดยประมาณนะครับประมาณนั้น นะเอาขี้หมึกออก ต้นหัวผมเอาทั้งชิ้นเลยนะถ้าเป็นตัวขนาดนี้ไม่ได้ใหญ่มาก ตัดลูกตาก็หน่อยนึง นะครับได้ละแค่นี้เอง ตัวหมึกดึงกระดองออก หมึกไข่ก็ไม่มีปัญหานะฮะผมก็ผ่าเลย ผ่าครึ่งเลย ปื๊ดอย่างเงี้ยมีไข่ก็มีไข่ นะครับนะฮะแต่ผมว่าใช้ได้ แล้วก็ บังเขานิดหน่อย มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะใครจะทำแบบไหนก็แล้วแต่แหละเอาที่คุณชอบทาน นะผมบ้างนิดหน่อย เนี่ยไข่ถ้าไม่ผ่าออกมาก็ไข่อยู่ข้างในตัวเยอะๆเลยแต่ผมชอบผ่า ผมต้องการให้มันเป็นริ้วๆ เวลาผัด ผมเตรียมวัตถุดิบ โดยการเอาแบบที่อยากกินผมอยากกิน หนวดปลาหมึกอย่างนี้ผัด แล้วก็ตัวของปลาหมึกผมจะบ้างเป็นเว้นๆนะครับบ้างหน่อยผ่าครึ่งตัวบ้างขนาดนี้นะครับพอชิ้นพอม้วนเดี๋ยวพอโดนความร้อนม้วนเกลียวผมว่าผ่านสวย นะครับ ปีกปลาหมึกก็เอาอย่างนี้เลยและไม่ลอกนะครับ อย่างนี้ผมว่าผัดแล้วมันจะม้วนออกมานี่ ถูกปากการกินของผมแค่นั้นเอง น่าจะนึ่งไว้ได้ระดับหนึ่งแล้วโอ้โหพุ่งกระจุยกระจุยเลย อีกพักใหญ่ครับ ข้าว สุกแล้วนะฮะไวมาก ชิมดู ตอนนี้ก็เกรียมไปได้เยอะแล้วนะ นี่พริกกะเหรี่ยง เดี๋ยวใส่หมดนี้เลยครับพริกกะเหรี่ยงกระเทียม ตัวนี้ไว้กินกับข้าว <laughs> กินเผ็ดๆนะ ผมว่าชุดนี้กับกะเพรา น่าจะเผ็ดพอนะครับ สีเขียวก็หอมเนี่ยผมรู้สึกว่าสีแดงจะหอมกว่า อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัว <laughs> คิดไปเอง เป็นไปได้ครับคิดไปเอง มายืมอุปกรณ์เพื่อนชัยนะครกในตำนาน แดงบะล่ำบะเลือเลย นิดนึง เอาสีเขียวไปช่วยหน่อย <laughs> กินกันได้เผ็ดหูฉี่เลย ใส่พริกขี้หนูเพิ่ม นี่ได้แล้วนะ ผมชอบเครื่องแกงประมาณนี้ ไม่ละเอียดไม่ละเอียดมากนะ ผมผัดกะเพราผมชอบเครื่องแกงวันนี้ คือหยาบอยู่ครับหยาบอยู่ กระเทียมหยาบ พริกแดงหยาบนะครับ ชอบประมาณนี้เลย เนี่ยหนึ่งผัดปลาหมึกครึ่งกิโลผมว่ากำลังอร่อยมาก เมื่อวานผมไปตลาดนัดแล้วผมเจอ ตัว เรียกอะไรเดียว มองไม่เห็นด้วย เดี๋ยวขอเปิด ไฟส่องหน่อยนะ ปั๊บนี่ ภาคใต้มันจะมีแกงอยู่แกงหนึ่ง ไม่ได้แกงเดียวหรอก แกงไตปลาก็คือ ถ้าคุณรู้จักแกงไตปลา แกงไตปลานี่มีหลายตัวนะครับ เรียกว่าหลายตัวยังไงเรียกว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจังหวัดภาคใต้เนี่ยเขา มีแกงไตปลาแบบหลายอย่างไหมนะครับ อร่อย <laughs> เดี๋ยวให้ดูก่อน ป้าบ โอเค ปิดไฟแล้วเปลือง <laughs> เดี๋ยวอธิบายแกงไตปลาหน่อยนะ แกงไตปลา บางจังหวัดใช้เรียกแบบบ้านผมเนี่ยเรียกแกงพุงปลา ก็คือขอเอาพุงของปลา ไม่ว่าปลาเล็กปลาใหญ่ แต่ส่วนมากจะเป็นปลาทะเลนะ ส่วนมากจะเป็นปลาทะเลที่ผมรู้นะครับ อาจจะมีฝั่งของ ฝั่งไหนที่ใช้ปลาน้ำจืดบ้างผมไม่รู้นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นปลาทะเล และบ้านผมเนี่ยฝั่งพังงาภูเก็ตเนี่ยจะใช้ พุงของปลาทะเล ไม่ว่าเป็นปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่คือพุงปลาไส้ปลาไม่เอาขี้มันนะครับ เอาแต่พุงมัน มาหมักลงในขวด ขวดแก้ว ขวดโหล ใส่เกลือหมัก ให้เกิดการหมักแล้วมันจะมีกลิ่นหอมเปรี้ยว มันไม่เหมือนน้ำบูดูนะครับ น้ำบูดูของฝั่ง ไทยอิสลามเขาจะหมักอีกรูปแบบหนึ่งผมไม่รู้นะครับแต่ไตปลาเนี่ยคือแม่กับพี่สาวผมหมักก็คือใช้พุงปลาไม่เอาขี้ปลานะครับเอาตัวพุงปลา ทำความสะอาดแล้วก็หมักใส่ในขวดแล้วก็ใส่เกลือให้มันมีการดองหมัก หอม นั่นคือบ้านผมเรียกว่าแกงเรียกว่าเครื่องปรุงปลา พอมาแกงเราจะได้แกงไตปลานะครับก็คือไตพวกตับไตไส้พุงของปลานั่นแหละ แล้วว่าบ้านผมจะแกงคือใช้ตัวของเครื่องที่หมักเรียบร้อยพวกนี้ มาใส่ในเครื่องแกงคือมีแกงหรือจะเป็นแกงเครื่องแกงพริกแหละ แกงแล้วก็ใส่ ตัวนี้ลงในเครื่องแกง ไตปลาจะได้ความหอมเปรี้ยวเค็ม แล้วก็ใส่ผักต่างๆแล้วใส่ปลาย่าง นะครับใส่ผักต่างมะละกอ ถั่วพลูถั่วฝักยาวมะเขือพวง หลายๆอย่างใส่กันได้นะครับหน่อไม้ก็ใส่ได้ที่เห็นนะคือแต่ละผมว่าแต่ละที่ใส่ไม่เหมือนกันแต่ละจังหวัด มันเลยได้หลักของแกงไตปลา แกงไตปลาแกงพุงปลาอยู่กับว่าในแต่ละจังหวัด ส่วนทางด้านของไม่แน่ใจว่านครสุราษฎร์พัทลุง ฝั่งโน้นจะเป็นเคยปลาเคยปลานี่คือเขาเอาปลาไปทำการหมักแล้วก็คั้นเอาน้ำอีกรูปแบบหนึ่งรสชาติจะเข้มข้นอีกรูปแบบหนึ่ง รสชาติถามว่าคล้ายกันไหม ไม่เชิงคล้ายนะครับเคยปลากับไตปลานี่ต่างกันเลย นะครับต่างกันคนละรูปแบบกันเลยความเข้มข้น คนละรูปแบบกันเอาง่ายๆ ผมมาเคยกินเคยปลาแต่ด้วยความเราติดแกงไตปลามามากกว่าเราเลยชอบไตปลามากกว่า เคยปลาถ้าถามความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันจะเข้มข้นกว่า คลุกกับข้าวร้อนๆอร่อย ถึงตัวนี้ผมไปตลาดนัดแต่ผมเจอก็คือ มีร้านมาขายอยู่ร้านหนึ่งเขาเขียนว่ายำไตปลาก็หมายความว่าเนี่ยเขาเอา มันมีที่ผมเห็นในนี้นะครับ มีข่าไหมผมไม่แน่ใจ มีเนื้ออะไรผมไม่รู้เหมือนกัน แต่มีตะไคร้อะตะไคร้ข่าใบมะกรูดอะเอามายำคือแกงไตปลาแล้วเอาน้ำของไตปลามายำไม่มีพวกผักอะไรต่างๆมายำกับ ตะไคร้ ใบมะกรูด ใครมีความรู้บอกมาด้วย แต่มันจะมีรสชาติ เปรี้ยวเค็ม อร่อย เปรี้ยว เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเปรี้ยวไตปลาหมักอ่ะเค็มนี่คลุกกับข้าวนี่สุดยอดเลย กินกับผักสดหรือ ผักต่างๆมันจะมีความเค็มๆเปรี้ยวๆคล้ายๆกับนี่เป็นที่ซื้อมานี่เขาเรียกว่ายำไตปลา แล้วก็มีแกงเคยปลาคล้ายๆรสชาติแกงไตปลาแต่จะอ่อนคล้ายๆรสชาติแกงเคยปลาเคยปลาจะเข้มข้นกว่าแต่นี้จะอ่อนกว่าเป็นเรียกว่ายำไตปลายิ่งอุ่นยิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับมันอร่อยมันหอมมาก เอามาคลุกข้าวนี่ท่านนะ เนี่ยใส่ข้าวสวยร้อนๆนะ สุดยอด นี่เป็นยำไตปลานะครับยำไตปลา มันจะมียำเคยปลาแกงเคยปลาแกงไตปลาแบบแกงน้ำดำ มีหลายอย่างนะแต่ตระกูลก็คือเหมือนใช้ไตปลาใช้เคยปลาเป็นตัวหลัก เนี่ย ราดข้าวร้อนๆหรือข้าวเย็นก็เถอะผมกินข้าวเย็นอร่อยสุดๆสำหรับคนชอบกินนะครับ ใส่เครื่องแกงตัวที่เป็นชุดต่ำโอ้โหท่าน สุดติ่งกระดิ่งหมุนเลยฮะเนี่ย ผัดให้หอมครับ พริกขี้หนูนะผมว่าพริกกะเหรี่ยงหอมกว่า ตามด้วย สุดๆกันเลยฮะ นี่ ต้องกินให้สุดถ้าไม่สุดนี่เราอด แม้ที่ผมจับตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอยากกินมากๆเวลาผัดมันจะรัดตัวแบบ สุดยอด ทำไมสุดยอด <coughs> มันต้องอร่อย นะไม่อร่อยไม่สุดยอด
โอ้ย
บักปัก
แม่โอ้ยมันเก่งเว้ย
น้ำตาลให้ความหวานป้า ประมาณครึ่งช้อนนะฮะ ผงนัว ครึ่งช้อน เอ้ย อุ้ย วัตถุดิบ120 บาทปลาหมึก รวมผักแล้ว150จานนี้เกินคุ้ม นะทำกินเองอ่ะ เกินคุ้ม ผมก็ชิมหน่อยเพราะน้ำปลาหมึกออกพอดี ผมทำเผื่อน้ำปลาหมึกนะเพราะราดข้าว หมดเลยนะ ถามกะเพราเยอะไหมกะเพราเยอะครับ โอ้โห โห นี่กะเพรามัดใหญ่นะพอลงมาอยู่นี่นิดเดียวเองครับท่าน พอใส่กะเพรานี่กลิ่นโอ้โห รสชาติของผมเลย สุดค่อยเลย ถูกปากมากสุดๆเลยด้วยไม่ใช่ธรรมดาถูกปากมาก เนี่ยฟินเลยฮะไม่ต้องเติมน้ำปลาเลย มี ยำเคยปลาเอ้ยยำไตปลาอร่อยมากผัดปลาหมึกก็สุดไปแล้วเดี๋ยวทานข้าวกัน ทานข้าวกัน ทานข้าวกันผมว่าทานคนเดียว ผมทำส่วนมากก็นะทำทานเป็นมื้อเป็นมื้อไป ข้าวหุงเสร็จ โอ้ย ผมชอบทานข้าวเย็นนะผมไม่ถนัดข้าวร้อน ด้วยความที่ เอาจริง ไม่ชอบความร้อนของข้าวแต่น้ำซุปกินร้อนๆได้ก๋วยเตี๋ยวกินร้อนๆได้ แต่ถ้าข้าวร้อนนี่ไม่ถนัด เวอร์เลยโอ้โหท่าน เวอร์จานเวอร์จาน ขอตัวนี้เคยกินที่เวลาเพื่อนๆเขาทำ ผมไม่แน่ใจเนี่ยเพื่อนถามเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าผัดใส่เนื้อกุ้งด้วยเนื้อผมไม่รู้เนื้อกุ้งเนื้อหมูนะฮะ ผมมีเห็นมีตัวเนื้ออยู่ผมคิดว่าเป็นหมู ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นหมู มีตะไคร้ มีใบมะกรูด ผมไม่รู้ว่าส่วนผสมตัวอื่นมีอะไรด้วย เหมือนไตปลาเข้มข้น ใส่ตะไคร้ใส่เนื้อหมูใส่มะกรูดอร่อยทุกชอบ กิน จะบอกไงเนี่ย เหมือนน้ำพริกอ่ะ เหมือนน้ำพริกอร่อยอร่อย สักอย่างหนึ่งหรือว่า น้ำบูดูอร่อยอร่อยที่ยำน้ำบูดูนะรสชาติก็คล้ายๆ คลุกกับข้าวแล้วจะมีผัก มีปลาทอดมีไข่เจียวอะไรก็เถอะ เป็นตัวนำได้เลย อร่อยมาก ข้าวจี๊ดมากเลย กินได้หลายคนนะเพราะมีความเค็มมาก ในระดับหนึ่ง แต่สายชอบเค็มเนี่ยโอ้โหสุดๆเลย เหมือนเรากินปลาร้า คลุกข้าว ใช่ ประมาณนั้นมันเป็นน้ำ อร่อยอร่อยอร่อยมาก นี่มีผักนะผักเครื่องเคียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะเขือโน่นนี่นั่น สุดยอดเลย นี่เทสตัวนี้ <laughs> นี่แค่นี้กับไข่เจียวนะก็ผ่านแล้วนะจริง แล้วนี้ ในนี้นี่ซื้อตั้งแต่เมื่อวานผมอุ่นแล้วก็มากินกับตัวนี้ หนวด เนื้อที่เป็นริมๆครึ่งตัวครึ่งตัว เห็นไหมครับหั่นเหลือนี้น้ำนี่โหสุดยอดนะเนี่ย ราดข้าว กะเพราบางคนไม่ชอบน้ำน้อยแต่ผมเนี่ยคือน้ำเนี่ยผมว่าราดข้าวแล้วอร่อย หอมกะเพรามาก หอม กะเพราหอมรสชาติของเครื่องกะเพราซีด เผ็ดได้ใจ ลองดูนะครับ เหนียวไหม ไม่เหนียวครับ กรุบกรุบเลย คนแก่ควันไม่ค่อยดีแล้วกรุบอร่อยไม่เหนียวไม่เหนียวกรุบอร่อย กรุบขาดกรุบขาด อร่อยมาก นี่แบบครึ่งตัวนะฮะ แม่เจ้า ฟินน่ะ ครึ่งกิโลนิดๆ กิโล 200 250 มีหกตัว ครึ่งกิโลนิดๆ เขาให้อยู่ที่ 120 บาท คุ้มครับ ผมเป็นคนชอบกินอะไรที่มันกรึบๆ ปลาหมึกผัดเนี่ยเป็นอะไรที่โดนใจ แต่แบบเหนียวไม่เอานะ ไม่เหนียวครับ แม่เจ้า ร้อนเหงื่อตกเลยอะ เผ็ดร้อน ร้อน ร้อนกะเพรา ถูกปาก อร่อยมากสำหรับผมนะ ผมชอบร้อน เผ็ดร้อนอะ ร้อนคอร้อนตัวเลย นะครับ ขอปิดคลิป ดูชมคลิปกันต่อๆ ไปนะจ๊ะ ฟินเวอร์